4 3 2 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you พวกเราร้องด้วย Birthday to ร้องดังๆ Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ทำไมคุณ Happy birthday
ผมไปแล้วสักที
Happy birthday to you.
อายุมั่นขวัญยืนจ้ะ เอาหมดหมด เอาหมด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 พี่น้อง
อุ้ยอุ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ออกเลขอะไรออกเลขอะไร
66
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ อ่ะพี่หมูอาวุโสสุดโดยผ่านแน่นอนนะครับพี่หมู
แล้วก็ขอให้ละครเรื่องนี้เรตติ้งปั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 ง
โอ้โห ก็ขอให้น้องมะเหมี่ยว ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และละครเรื่องนี้ขอให้ดังเรตติ้งปังๆมีคนรักเยอะๆ มีงานพุ่งๆ มีอีเวนต์แยะๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกวันของชีวิตนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บ
มีอาวุโสกว่าอีก
Happy birthday นะคะ ขอให้มีความสุข สมความปรารถนาทุกอย่างนะคะ ผู้กล่าวบอกไว้พร
ผู้อาวุโสกว่าอีก
ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในวงในกองละคร
ก็แนะนำทีมงานนะครับ แล้วก็เบื้องหน้าและเบื้องหลังขอให้น้อง
มะเหมี่ยว
น้องมะเหมี่ยวเมื่อคืนก็ส่งรูป Happy Birthday เข้าไปเมื่อวานนะครับเป็นวาดลงไปใน IG ก็อยากให้มีความสุขนะครับประสบความสำเร็จในเส้นทางการแสดงการทำงานทุกอย่างถึงแม้ออกจากวงการไปเป็นเศรษฐีนีอย่าลืมพี่นะ นะครับเฮงๆนะครับครับ
ก็ต้องพี่มุกดา
<laughs>
ประสบความสำเร็จทุกอย่างเป็นอะไรน่ารัก
ตบมือ
เราขอให้
แล้วคือเราก็เข้มปิดท้ายก็คือก่อน
อ๋อรู้สึกก่อน
ก็ขอให้น้องมะเหมี่ยวมีความสุขมากๆ แล้วก็ที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรง
แต่เรา เราอยากให้คุณอวยพรเป็นแบบมินเป็นแบบมินนะ
อวยพรเป็นเพลง อวยพรเป็นเพลง
Happy birthday อ๋อนั่นพระเหรอ
อันนี้เพลงละ
Happy birthday to you Happy birthday to you ขอให้หนูสวยวันสวยคืน แล้วก็รวยรวยเฮงเฮงครับผม
ปิดท้ายด้วย
เอาแบบนี้นะ
สุขเสมอเอายัง
ยังอ่ะ4 3 2ไป
สุขเสมอมันเสมอมันหนึ่งเครื่องไม้ด้วยครับผม Happy Birthday ครับผมความไข่ยังให้ได้ความเจ็บยังให้ได้ความไข่ยังให้มีขอให้มีแต่คนหักคนแพงแล้วก็ขอให้ดังไม่ชื่อเสียงหลายๆแล้วก็ขอให้พ่อแต่มูดีๆเดินทางไปใส่ขอให้ปลอดภัยครับ Happy Birthday to you ครับผม
แม่บอกให้มาแล้วแม่มา ลูกเต้นให้น้องหน่อยลูก
แป้นโชว์ดิแป้นโชว์เป็นของขวัญน้อง
โอเคครับ
แป้นโชว์เป็นของขวัญน้อง
มา
แล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป